เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีโจรสลัดแล้วก็เหล่าทหารเรือทุกท่านกันด้วยนะครับคือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็มีคำถามเข้ามานะครับว่าพี่ครับ candy เนี่ยหาจากไหนนะครับแล้ว candy เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถามนะครับว่า candy เนี่ยหาได้จากไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ candy เนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างในอัปเดตนี้นะครับแล้วผมก็จะแถมอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือว่าผมจะบอกทั้งหมดเลยนะว่า NPC ที่ใช้ candy ในการแลกรางวัลเนี่ยมีที่โลกไหนบ้างแล้วก็มันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะทุกคนครับผมจะบอกตั้งแต่โลกที่3โลกที่2แล้วก็โลกที่1เลยนะฮะโอเคฮะทุกคนครับก็คือไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าก็คือว่า candy เนี่ยหายังไงครับ candy เนี่ยก็ได้จากการตีมอนหรือว่าตีบอสทั่วไปเลยนะฮะทุกคนครับแล้วก็ candy เนี่ยมันจะสุ่มว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้เลยบางทีมันก็ได้3นะครับบางทีมันก็ได้2บางทีมันก็ได้1ประมาณนี้นะครับแล้วแต่จำนวนแล้วแต่ความโชคดีนะทุกคนครับผมแนะนำนะครับเวลาเราจะฟาร์ม candy อ่ะให้ฟาร์มกับมอนที่เลเวลเยอะกว่าเราหรือว่าเลเวลใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับถ้าเลเวลน้อยกว่าเราเนี่ย candy มันจะมีโอกาส drop แบบน้อยมากๆครับทุกคนมัน drop แหละแต่อาจจะ drop ยากนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง test ในการตีมอนให้ทุกคนดูแล้วกันเผื่อ candy มันจะ drop เนาะสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะทุกคนครับบางคนเนี่ยยังไม่รู้จริงๆว่าไอ้แดงๆที่เด้งขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้นะครับ <laughs> ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอบอกคนที่ไม่รู้และกันนะฮะทุกคนครับ นี่ ตายไหม ต้องตายละเจอ skill นี้ candy ไม่ drop นะครับทุกคนครับก็คือว่า candy เนี่ยเวลามอนมันตายนะครับมันจะมีไอตัวหนังสือแดงๆเด้งขึ้นมาอันนั้นแหละครับที่เรียกว่า candy นะฮะทุกคนครับแล้วมันก็จะบอกจำนวนด้วยว่าเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะฮะคราวนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดูจุดในการแลกรางวัลกันนะที่เอา candy ไปแลกรางวัลนะครับอันนี้คือโลกที่3โลกที่3จุดแลกรางวัลนะครับก็จะอยู่ที่เกาะเต่านะฮะทุกคนครับ เดี๋ยวนะครับทุกคนครับอันนี้คือเขาต้องการอะไรครับผมไม่เข้าใจ <laughs> เขาต้องการอะไรอันนี้คือเขาต้องการอะไรเอ่ย ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆเขาต้องการอะไรเอ่ย ต้องการผมก็จัดให้ต้องการใช่ไหมจัดให้ดีครับ ต้องการก็จัดให้ <laughs> เขาต้องการอะไรครับเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยว่าเขาต้องการอะไร มาดิ นี่ถือว่าเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆในคลิปแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> ผมก็ PVP ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ <laughs> มั่วๆไปนะทุกคนครับ แต่อยู่ดีๆเขาก็มาตีครับก็เลยไม่รู้ว่า ต้องการอะไรกันแน่ ต้องการอะไรกันแน่ เรียบร้อยครับทุกคนครับแตกไปตามระบบ <laughs> โอเคครับทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับ ก็คือว่านี่เลยเกาะเต่านะทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นเกาะเต่า และในตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ปราสาทนะปราสาทที่เรามาสุ่มผลปีศาจกันในโลกที่3นะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ นี่เลยมันจะมี NPC อยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับอันนี้ผมมาสุ่มผลปีศาจเล่นเฉยๆนะอันนี้นะครับคือ NPC ตัวแรก NPC ตัวนี้นะครับมันจะสามารถทำอะไรได้เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ NPC ตัวนี้เนี่ยสามารถเอา candy นะครับมาแลกเป็น fragment ได้นะฮะทุกคน fragment ก็คือไอ้เงินม่วงๆอันนี้แหละที่เราได้จากการลงดันอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมี NPC อีกตัวหนึ่งนะครับ NPC ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น NPC ที่สามารถเอาไว้แลกพวก EXP คูณ2นะครับ Stat Refund อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นลูกแก้วหรือเปล่านะฮะ ก็สามารถทำพวกนี้ได้นะครับทุกคนสำหรับ NPC ตัวนี้ แล้วก็ NPC อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น NPC Santa Claus นะฮะนี่ไอตัวนี้เนี่ยสามารถเอา candy นะครับมาแลกเป็นหมวกนะครับมาแลกเป็นหมวกซานต้าเป็นหมวกเอลฟ์แล้วก็แลกเป็นเรือนะฮะทุกคนครับคือเรืออันนี้เนี่ยเร็วมากๆเร็วช้ากว่าเรือเติมนิดเดียวเองนะฮะทุกคนครับ ก็มาแลกกันนะครับและนี่นะครับก็คือว่า candy เนี่ยสามารถทำอะไรในอัปเดตนี้ได้บ้างก็ตามนี้เลยครับทุกคนจะมี NPC หน้าตาเนี่ยแบบนี้ทั้งหมด3ตัวนะครับ ต่อไปเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าโลกที่2นะครับ NPC พวกนี้เนี่ยมาอยู่ที่เกาะไหนนะฮะทุกคนครับโอเคฮะทุกคนฮะตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่กันที่โลกที่2แล้วนะฮะมาคือว่า จุดแลกรางวัลนะครับก็อยู่ที่คาเฟ่เลยครับทุกคนมันจะอยู่ตรงนั้นทั้งหมด3ตัวเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่3ตัวสิมาเดี๋ยวผมไปดูคาเฟ่ก่อนละกันนะครับ มาฮะทุกคนฮะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่คาเฟ่นะครับที่คาเฟ่เนี่ยก็จะมีไอตัวแรกEXP คูณ2นะครับ Stat Refund แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อีกตัวนึงเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังประตูนี้ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแลก fragment นะฮะทุกคนครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้แลกเรือเอาไว้แลกหมวกซานต้าแล้วก็หมวกเอลนะครับมันจะอยู่ตรง ที่ตีบอสโดฟานะทุกคนนี่มันจะอยู่บนคอลอสเซียมนี่ คอลอสเซียมหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> อยู่บนปราสาทนะครับ นี่นะครับมันก็จะอยู่ที่เดิมเลยนะทุกคนนี่ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยไอตัวนี้เนี่ยแลกเรือได้นะครับแล้วก็ แลกหมวกซานต้าหมวกเอล ประมาณนี้นะครับสำหรับโลกที่2นะฮะทุกคนโอเคต่อไปเราไปดูกันที่โลกแรกดีกว่านะครับว่าแลกรางวัลได้ที่ไหนนะฮะ มาฮะทุกคนครับก็คือว่าเกาะแรกเนี่ยครับเกาะแรกก็ง่ายมากๆคือเรา ไม่ว่าเราจะเลือกทหารเรือหรือโจรสลัดเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่บริเวณเกาะกลางเลยฮะทุกคนครับนี่แต่ผมหา NPC ตัวนั้นไม่เจอครับทุกคนตัวที่ใช้แลก fragment อ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าโลกแรกเนี่ยมันไม่ต้องการใช้ fragment ด้วยหรือเปล่าครับ NPC ตัวนั้นมันก็เลยไม่มีอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่เท่าที่จำได้เนี่ยในโลกแรกไม่มี ไม่มีอะไรที่ใช้ fragment นะทุกคน ใช่ เนี่ยเห็นไหมพอชี้ไปค่า fragment มันไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าในโลกแรกเนี่ยมี NPC แค่ 2 ตัวครับทุกคนสำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีนี่เลยครับ ตัวที่สามารถแลก EXP คูณ2แลก re stat นะครับ แล้วก็แลกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่เอาไว้แลกหมวกเอลหมวกซันต้านะครับ แล้วก็เอาไว้แลกเรือ น่าจะมี 2 NPC ตัวนี้เท่านั้นนะครับสำหรับโลกแรก โอเคครับทุกคนฮะก็คือว่าตอบคำถามหมดแล้วนะครับว่า candy เนี่ยหายังไงนะครับ แล้วก็เอา candy เนี่ยไปแลกรางวัลได้ที่ไหน แล้วก็ทั้ง 3 โลกเนี่ยจุดในการแลกรางวัลนะครับมีที่ไหนบ้างนะฮะทุกคนครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ที่ต้องรีบพูดนี่คือว่าอยู่ดีผมโดนตบเฉยเลยครับ ทุกคน ไม่งี้ผมยอมไม่ได้หรอก ผมไม่ยอมครับ ผมไม่ยอม อยู่ดีมาตบผมเฉยเลย ดูดิ ดูดิ อะไรกันครับเนี่ย ใครไม่รู้ครับ ผมมั่วหมดแหละ ขอโทษ